ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เอายัง อ๋อโอเคพี่เปียกขอโทษนะคะ
วางบนหัวพี่ก็ได้นะ
เอายัง
ได้ไหมคะ
เอายังเอายังคะเมื่อยแล้วนะคะ
รักกันรักกัน เชิญเลยค่ะค่ะ
เชิญเลยค่ะใครจะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้ค่ะได้ทราบถึงเรื่องของการปล่อยตัวในช่วงเที่ยงคืนแล้วคุณช่อเป็นไงบ้างคะ
ก็ทันทีที่ได้รับทราบจริงๆตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะว่าจะมีการปล่อยตัวทั้งทนายอานนท์คุณสมยศคุณเอกชัยนะแล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยในวันนี้ก็รีบมานะคะแล้วก็ได้ทราบพร้อมกับทุกท่านว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นการปล่อยตัวในช่วงเที่ยงคืน
อืม
อย่างไรก็ตามนะคะ นี่คงไม่ใช่ชัยชนะของประชาชนคงไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะต้องดีอกดีใจมากมายอะไรนะคะ ไม่ได้หมายความว่าการปล่อยตัวไม่มีความหมายแต่ว่าพวกเขาไม่ควรต้องอยู่ในนั้นตั้งแต่แรกนะคะมันไม่ใช่สิ่งที่ผู้ที่ออกมาเรียกร้องการปฏิรูปผู้ที่ออกมาพูดความจริงทำความจริงให้ปรากฏต่อสังคมจะต้องรับ แต่พวกเขาก็ต้องอยู่ในเรือนจำนานเป็นเวลาวันนี่ไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนที่ใช้สิทธิเสรีภาพของตนเองซึ่งได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญฉบับ 60 ซึ่งเป็นฉบับที่ไม่ดีเนี่ยแหละค่ะก็ยังคุ้มครองสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชน เพราะฉะนั้นในวันนี้เรามาเพื่อยืนยันว่า ศาล ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการนั่นก็คือการไม่อนุมัติให้มีการ กักตัวอยู่ตรงนี้ต่อไป ยืนยันว่าการทำในสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นจะคลี่คลายสถานการณ์ยืนยันว่าการทำตามหลักการนั่นแหละคือการทำให้สถานการณ์คลี่คลายและสามารถนำไปสู่การประนีประนอมกันได้การใช้กฎหมายแบบสองมาตรฐาน ชุมนุมทั้งสองฝั่งจับตั้งข้อหา ยึดของฝั่งหนึ่งแต่เสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำอีกฝั่งหนึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่นำไปสู่การประนีประนอมไม่นำไปสู่การเจรจาเพื่อแสวงหาประเทศไทยที่เราอยากจะอยู่ร่วมกันได้นะคะครั้งนี้คงจะเป็นแค่ step แรกเป็นขั้นเริ่มต้นเท่านั้นที่เราเห็นว่า บรรดาแกนนำผู้ประท้วงได้ถูกปล่อยตัวออกมาตามที่พวกเขาควรจะได้รับตั้งแต่แรกนะคะนี่คือความยุติธรรมที่มาช้าเกินไปซะด้วยซ้ำแต่ว่า step แรกนี้จะสามารถนำไปสู่ step ต่อไปได้ว่า เราจะนำไปสู่การพูดคุยกันอย่างมีอารยะได้อย่างไรการพูดคุยกันเพื่อหาข้อสรุปนำไปสู่การปฏิรูปได้อย่างไรที่ทุกๆคนจะสามารถรับรู้ร่วมกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องออกมาลำบากลำบนเรียกร้องกันบนท้องถนนอีกต่อไปนะคะแต่ว่าแน่นอนถ้าการเจรจาไม่ประสบความสำเร็จ หรือรัฐไม่ได้จริงใจในการที่จะเจรจาในการประนีประนอมและรับฟังเสียงของประชาชนประชาชนได้พิสูจน์แล้วว่าการประท้วงที่ยืนระยะที่ไม่ต้องมีแกนนำไม่ต้องมีการสั่งการจากใครประท้วงโดยการมีฉันทามติร่วมกันว่าเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เราต้องการให้นายกประยุทธ์ลาออกและเราต้องการการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์มีฉันทามติร่วมกันแค่นี้ประชาชนออกมาชุมนุมเพื่อยืนยันใน3เรื่องนี้ทำได้และทำมาแล้วหลายสัปดาห์และจะทำต่อไปถ้าข้อเสนอเหล่านี้ไม่ได้รับการเรียกร้อง
วันนี้พี่ช่อจะอยู่รอจนกระทั่งเขาออกมา
วันนี้มีงานประชุมต่อช่วงดึกนะคะก็ตอนแรกเข้าใจว่าจะมีการปล่อยตัวเร็วๆนี้นะคะแต่ว่าถ้าปล่อยตัวเที่ยงคืนจริงๆเนี่ยก็จะต้องกลับไปทำงานต่อช่วงประมาณ 4 ทุ่มนะคะแต่ว่าวันนี้ อยู่หนึ่งชีวิตนะคะขาพาตัวเองมาตรงนี้ก็เหมือนกับประชาชนหลายๆคนที่มายืนอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยากจะ เข้าไปสวมกอดให้กำลังใจทนายอานนท์และเพื่อนๆที่อยู่ในเรือนจำ ขนาดนั้นถึงแม้ถ้าทำได้ก็จะดีนะคะแต่ว่าอย่างน้อยเรามาเพื่อยืนยันว่าประชาชนอีกมากที่ยืนอยู่เคียงข้างพวกเขา ข้างนอกเรือนจำแม้ว่าพวกเขาจะโดดเดี่ยวอยู่ในเรือนจำ
คิดว่าการปล่อยตัวในครั้งนี้จะนำไปสู่การเจรจาหรือว่าการพูดคุยกับรัฐบาลอะไรได้มากขึ้นไหม
ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะคะถึงแม้ว่าการประท้วงที่ดำเนินมานานเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าแข็งกร้าวหรือเปล่าทำไมหยาบคายนะคะถ้าดูจริงๆข้อเรียกร้องมันเรียบง่ายเหลือเกินนะคะอย่างที่บอกว่า3ข้อที่พูดไปแล้ว รัฐธรรมนูญใหม่ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ และผู้ที่เรียกร้องย่อมพร้อมที่จะเจรจาเพื่อให้ข้อเรียกร้องประสบความสำเร็จผู้ที่ไม่พร้อมจะเจรจาก็คือคนที่ไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือคนที่ถืออำนาจอยู่ในปัจจุบัน ถ้าเกิดผู้ที่ถืออำนาจอยู่พร้อมเจรจาผู้ที่เรียกร้องการปฏิรูปย่อมอยากที่จะเจรจาอยู่แล้ว ครั้งนี้อยู่ที่รัฐบาลแล้วค่ะพิสูจน์ตัวเองออกมาว่าจริงใจในการรับฟังผู้ประท้วงแล้วท่านจะเดินถูกทางสักทีในการแก้ปัญหาที่ผ่านมาแก้ผิดจุดแก้ผิด ทางจนเป็นแผลเวอะหวะไปทั้งตัวแล้วก็ควรจะตาสว่างได้สักที โอเคนะคะขอบคุณค่ะ ตอนแรกอยู่ข้างนอกเขาบอกไม่ให้เข้าแล้วมีน้องๆมากระซิบว่าเดินเข้ามาได้แล้วก็พากันเดิน
คุณช่อ พรรณิการ์ ได้ มาร่วมรับ ทั้งสี่ท่านนะคะ แต่ว่าได้ทราบข่าวว่าทั้งสี่ท่านก็คือต้องเที่ยงคืน
ค่ะ ก็เป็นทางคุณช่อนะคะ จากคณะก้าวหน้าที่เดินทางมาในวันนี้คุณช่อบอกว่ามาเพื่อ ยืนยันว่า สิ่งที่ศาลทำนั้น มีความยุติธรรมนะคะ
อันนี้ไมค์ใครคะ พี่เขาหาไมค์หนูแล้วเขาก็หา ไมค์ใครคะ เขาไปไหนอะ
ต่อไปจะประนีประนอม
ค่ะคุณผู้ชมแจ้งอัปเดตนะคะก็คือตอนนี้เรากำลังรอการ ปล่อยตัวนะคะของ 4 แกนนำก็คือ คุณอานนท์นำพานะคะคุณเอกชัยหงส์กังวานคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขแล้วก็คุณตันสุรนาถนะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ ได้มีอัปเดตจากทางทนายความ ทนายนรเศรษฐ์นะคะว่า จะมีการปล่อยตัวทั้ง 4 คนในเวลา 24 นาฬิกาของคืนนี้หรือว่าเที่ยงคืนนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่ครบกำหนดของการฝากขังและศาลก็มี คำสั่งนะคะยกคำร้องการขอฝากขังผลัดต่อไปทำให้ ต้องรอหมดวันนะคะก็คือหมดการครบกำหนดของการฝากขังก็คือหมดวันนี้ ทั้ง4คนก็จะได้รับการปล่อยตัวในเวลาเที่ยงคืนนะคะ ซึ่งก็ได้มีการแจ้งด้วยว่าทนายเนี่ยได้พูดคุยกับทั้งเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์แล้วก็ทางผู้กำกับสน.ประชาชื่นนะคะพันตำรวจเอกอิทธิเชษฐ์วงหอมหวนนะคะว่า จนถึงขณะนี้ยังไม่มีหมายจาก อื่นๆนะคะมาเพื่อจะทำการอายัดตัวนะคะ ก็ยืนยันว่าในคืนนี้ทั้ง4คนจะได้รับการปล่อยตัวค่ะ ซึ่งขณะนี้ด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครก็มีกลุ่มเพื่อนประชาชนนะคะรวมถึงสื่อมวลชนนะคะรอเพื่อที่จะ ต้อนรับการปล่อยตัวของทั้ง4คนซึ่งเมื่อสักครู่นะคะได้พูดคุยกับคุณลูกเกดชนทิชาแจ้งเร็วก็บอกว่า อาจจะมีการทำกิจกรรมด้านหน้าเรือนจำด้วยนะคะอาจจะมีการเชิญชวนการเดินทางมาเพื่อรอต้อนรับทั้ง4คนนะคะ